สบายดีสบายดีทุกคน มื้อนี้ก็มาสวนเนาะมื้อนี้สิมาลงป่ากัน นำก็ว่าเป็นขี้เมียงคักไป กกปามพี่น้อง สิลงน้องลุ่มหั่นแหละพี่น้อง
เขาลักแง่เบิดแล้วแหละ ให้คนตัดออกเบิดเลย
ลง
มองไม่ซื้อไม่เหรอ
ลงน้องใหญ่สิวะ
น่าซื้อไม่อะมองนะ
ซื้อเก่าล่ะฮักบ่ได้ใช้มันก็เลยยังใหม่อยู่
ได้กินอยู่มองอีพอขาดเบิดตรงนี้พอ ได้กิน
ตาใหญ่เห็นวะน้อยอ่ะพอดีแล้วส่ำนี้เนาะ ใจมันเนาะ
เดี๋ยวนะ
ตีนมันยองยุง
อีพอขาด
ก้อนมันเอ้ย
โอ้ เนี่ยพี่น้อง
ได้ไหม
ผลงาน มีหยังอันนี้ห้อย ห้อยเอาไปเฮือนเพิ่นเนาะเอาไปต้มเนาะ
ตำบักหุ่ง
ป้ายังว่าเขาเอิ้นนี่คือป้ากันยาวะ
ไป
ในมีอะไรซื้อ
จับมามึงดูนั่นน่ะป้าตัวนั้นน่ะ
ยันปกติ
ป้านี่ก็มาจับหางมันเด้อย่าไปจับคอมันดู
จับ
ยัน บ่จับละ
โอ้น่า
เป่าศพมันลงเบิ่งกันว่ะ
โอ้
เออเป่าเป่าคือปลากระเป๋านะ
กัดทบเฮาติ
<laughs> มีตัวมีตัวเดียวนะปลาใหญ่เนาะ
เออ
ปลานิ่นตัวนึงเนาะ
อันนี้ ฝ่ามืออรหันต์เหยียบมัน
นี่เนี่ย ผลงาน เลี้ยงปลาแบบนี้ยังดีกว่าเราจับเนาะ
ผมมีน้ำบ้าบอกวัน
ตัวใหญ่ เออแล้วก็ดีเพราะว่า ปลานิ่นมันปักมือเนาะแต่ว่าหัวใหญ่คักปลานี่เนาะมันซบจนบ้านเลยเฮ้ย
เห็ดต้มคักนั้น
อืม พุ่นเนาะ ซบกว้าง
อะไร มันมาปิ้ง
บ่มี
เออเนี่ย
อยู่ห้าจกบ่โลบ่เลปลานิ่นมีปลานิ่นอยู่มันนะน่าเลือดได้เลือดซั่นว่าบัดนี้นะ
ไปยังบ่
ปลานิ่น มันนี่มีปลาหยังนี่
อันนี้แล้วก็ปลาเนาะปลาสบายเนาะ
ปลาสบายเฮาหักเงี้ยมันหมดเหรอ
ได้อีก ตัวหนึ่งเด้เขาได้เด้
อืม
เสียงได้ตัวหนึ่งเขาได้สองตัวเขาได้ตัวหนึ่งสาม
อ่านำกินเนี่ย
น้ำกินเลย
เอาเอาก็ได้นำนะ
ฮอกลงเป้าเนี่ยแท่งเด้า
ฮะ
ฮอกสเป้านะเราใจต้นหน่อยมาปิ้ง เออ
ปิ้งซะ
ห้อยเนี่ยห้อยปังห้อยปลากวางห้อยปังอันนี้เนาะ
เนี่ยโยนใส่น้ำปิ้งนะ
ห้อยปังน่ะเสียบอ่ะ
อีกอ่ะ
นี่ใหญ่ทำนี้
ปิ้งอ่ะ
อืม
อีกไหม พอกินปิ้ง
ปลานินอะไร
อีก โอ้ยกินเถอะ โอ้ตัวมันเฮ็ดเงียงป้าเด้อมันนี่เนี่ย
เลี้ยงปลานิ่นนั่นล่ะ
ตอนนี้
เฮ้ย อะไร
เมื่อกี้บ่แม่นซ้ำนั้นเด้อปลาไหนเมื่อกี้เนาะ
ว่ายัง ฮะ ใช่
หม้อหนึงน่ะเขาเฮ็ด
โลนึงบ่แม่นหลายแสนเติบว่ะปลานี่นะ อืมโลแสนสองแสนเจ็ดแสนพุ่นน่ะ
โอ้
กายออก
อยู่อยู่หกเจ็ดแสนพุ่นน่ะ
โตอันต้นนึงเนี่ยนึงเขาเอิ้น
เอ่อโตส่ำนี้เนี่ยว่ามัน
บ่รู้
ผู้รู้มันแห้งๆเนาะ
บ่ได้ทิ่มหยังเลยโตส่ำนี้เนี่ยมันอ่อน
วันนี้ก็
ได้อยู่สามขีดนี่เนาะ ได้บ่ได้อยู่หรอวะ
<laughs> ยังอ่องออกเลือดเบิด
ปกติมันบ่บ่จับคน มันบ่
ปกติมันก็ย่างบ่เนาะ
กวนก็ย่านเอามุดดินเนาะ
<laughs> ย่างเสียมันย่างคือว่าควายนี่ <laughs> ตาย
โอ้บ่รอดหรอกปล่อยเถอะบ่รอดหรอก
อันนี้ปลานิลจากตัวสองตัว
บ่รอดแล้วนะมันเหงาแล้วนะคันบ่เหงานี่จับจาง
สามตัว
พอได้ตัว
จับก็บ่ได้นะลุง
พอได้ตัวใหญ่ตัวนึงนะ
ปะนิ่นน่ะ
ปลานิลตัวนี้ก็บ่ถึกมองซะมันบ่นี่นะตีนเหยียบเอาซื่อ
อุ้ย
เออเออ
เฮ้ย คุบแม่คุบแม่
เออ
คุบเงียงกันวะจกมือไปปลายฮีโร่อะ
ปวดหดมื้ออื่นมันก็ให้มันสักแล้ว
ไปเฮ็ดแนวกิน
รับ
ป้าน่ะ
ล้าง กินแล้วล้างเลย มาโยนเลย
อ่าดูผู้ใต้เหรอ
อย่างมันก็แค่เก็บเอาคือเก่า ปิงป่าธรรมชาติเด้พี่น้อง ป่ามันเกิดต่ำสวนป่ามัน เสียงเนาะ จะไปตัดมันที่มีว่าคนม่วงๆน่ะ มันเป็นมากบ่ก็ได้
ชุกมาก็ลงน้องให้หมดน่ะ พี่น้องสองคนมากินได้
มะม่วงไข่อ่ะ
นี่ม่วงอะม่วงป้าเนาะเนี่ยเนาะ
อันนี้มะม่วงบานตี้นี่นะ ปลากันน่ะเนาะมะม่วงไข่เนาะ มันสุกกับหวานกว่ามะม่วงอันนี้นะ
มองจอมองมัน
เป็นตาสายลุยนะ
ไม่
อ้าวผู้ใต้เหรอจังเอา
มันอันไม้เสียบบ่ทะลุห้างมันน่ะมันยังดีด
มันยีสุกเลยมันตาย มันเจียว